สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทองดีก้าวหน้าการเกษตรและ ที ดี เค International ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ตำบลม่วงไข่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร และแปลงนี้ค่ะ เป็นที่เดิมนะคะที่ปลูกหวายนะคะ หวายที่เป็นผลผลิตของสกลนคร จากนั้นค่ะ ด้านหลังก็จะมีไม้สักนะคะ ที่คุณย่าปลูกเมื่อหลายสิบปี ดังนั้นค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงที่ปลูกหวายนะคะ แล้วก็ล้มไม้สัก เปลี่ยนมาเป็นปลูกไม้ฮวงหัวลี่ต้นนี้ค่ะ ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ แข็งแรงดีด้วยนะคะ อายุปีเศษเท่านั้นเองค่ะ แต่ทำไมโตกว่าเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในบริเวณสวนเนี่ยมีตัวโตแบบนี้อีกไหมนะคะ ส่วนใหญ่ก็เส้นรอบวงประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แต่เส้นต้นต้นนี้ประมาณสักสองนิ้วครึ่งได้แล้วค่ะ เกือบสามนิ้วแล้วเนี่ย ใหญ่มากนะคะ
อ้วนมาก
เอาแขน อือหือ ใหญ่กว่าแขนอีกค่ะคุณ สุดยอดค่ะ ดูค่ะ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ นี่คือการคุมค่ะ ตัดยอดแล้วก็คุมความสูงไว้นะคะ จากนั้นเขาก็จะนั่งค่ะ ต้นไม้นั่งหรืออ้วนออกนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่วันนี้มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ที่โตเร็วนะคะ
ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนั้น
และใช้ผลิตภัณฑ์ทีดีซอยเอ็กซ์ตร้าดูแลดินนะคะ จากการปรับปรุงสภงปรับปรุงบำรุงดิน และปรับสภาพดินเป็นสูตรผ่าแล้งค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยทีดีโกรและอะมิโน ว้าวใบเขียวมากเลย จ้า
ดูข้างหน้ากันค่ะ
เออ
ทางทางเนาะ
รุ่นไรใบขอบคุณเด้อเขามา รดน้ำให้เนจิล่ะ
โอ้ยตรงสวย
ประกาศช่วยรดน้ำด้วยค่ะ
ก่อนจะเก็บรดน้ำก่อน
นี่ก็โตค่ะ สวยมากเลย เสมอต้นเสมอปลายเลยค่ะ
ที่หน้าสวนค่ะต้นนี้ท่านประธานให้เกียรติมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่ต้นนี้เลยนะคะ ตามด้วยท่านรองประธานประสิทธิ์วรสารนะคะ แล้วก็ต้นของทองใบ ทองใบสีชัยมุนและโอ้โหอ้วนเหมือนคนปลูกเลยนี่คุณกัญญาคุณพานุวัฒน์นะคะเป็นผู้ปลูกค่ะ สุดยอดมากบอกอ้วนมากเลยค่ะ
ต้นใหญ่มาก
น่าภูมิใจไหมคะนี่คือสิ่งหนึ่งค่ะที่บอกให้รู้ว่าวันนี้เราเปลี่ยนแปลงพื้นที่ค่ะ ให้ปลูกไม้เศรษฐกิจนะคะ เส้นนี้เป็นถนนที่ติดระหว่างบ้านม่วงไข่ไปอำเภอวาริชภูมินะคะ ติดถนนเลยค่ะ หาง่ายมากนะคะ ดูค่ะเป็นแถวเป็นแนว ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านที่ตั้งใจอยากจะหาพืชเศรษฐกิจปลูกในช่วงนี้ที่เป็นที่ว่างอยู่เพราะวันนี้ภาษีป้ายนะคะ มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างสูง ดังนั้นฝากไม้ฮวงหัวลี่และพืชเศรษฐกิจใหม่ของเราค่ะ ลองปลูกบนดินแล้วต้องเตรียมดินด้วยนวัตกรรมหินแร่ภูเขาไฟ ไม่ว่าจะเป็นทีดีซอยเอ็กซ์ตร้าทีดีโกร ให้พืชอุดมสมบูรณ์มาก ติดตามกันค่ะ